สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเราว่าเราจะมาทำไข่เจียวค่ะ ทอดไข่เจียวแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเอาไปวัดนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะไม่ค่อยได้ใส่บาตรค่ะ
ช่วงนี้ไม่
บางครั้งก็จะเป็นแม่จ๋าใส่นะคะ ช่วงนี้ตื่นสาย วันนี้เราก็เริ่มตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ
วัน
วันนี้ตื่นเช้า ตื่นเช้าอยู่ค่ะ แต่ทำไม่ค่อยทันวันนี้ทำทันนะคะ
วัน
วันนี้เราก็จะมาหุงข้าวก่อนเลยค่ะ เราหุงข้าวไม่เยอะนะคะ จะหุงข้าวเฉพาะเอาไปวัดแล้วก็บูชาข้าวค่ะข้าวพระอยู่ที่บ้านนะคะ
บูชา
ก็เพราะว่าวันนี้เรามีข้าวที่เหลือจากเมื่อคืนอยู่ค่ะ แล้วเราก็เก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แล้ววันนี้เราก็สามารถเอามาอุ่นกินได้ค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ข้าวเหลือเยอะมากเช้าวันนี้ก็เลยหุงพอประมาณนะคะ
มาก
หุงพอที่จะไปวัดแล้วก็จะบูชาข้าวพระหุงข้าวประมาณสามแก้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะนำข้าวมาซาวค่ะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะเปิดน้ำใส่ค่ะ แล้วก็จะเอาไปหุงนะคะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ
คะ
ว่าทำไมข้าวสวยจังไม่มีเมล็ดเลยค่ะ ข้าวซื้อค่ะ เราไม่ได้ทำนานะคะ
ค่ะ
ก็จะซื้อข้าวกินค่ะ วันนี้ก็หุงข้าวสวยร้อนๆค่ะ กับทอดไข่เจียวน่าจะเข้ากันค่ะ ในวันที่ฝนตกก็ไม่ได้ทอดแค่ไข่เจียวเอาไปวัดนะคะ
แล้ว
เราก็จะทอดให้ตัวเองแล้วก็น้องกินไปโรงเรียนด้วยใช้ไข่ประมาณสี่ฟองนะคะ
วันนี้ค่ะ
แล้วก็จะใส่หอมแดงลงไปด้วย ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ
ด้วย
นิดหน่อย ตามจริงใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ยิ่งอร่อย แต่กระเทียมเรามันเน่าค่ะ แล้วเราก็ขี้เกียจไปแกะกลีบใหม่ เราก็เลยเอาแค่นี้แหละหอมแดงเยอะๆเลยค่ะ
เน้น
ตามจริงทุกคนสามารถใส่ผักได้หลายๆเลยนะคะ แต่เราใส่แค่นี้ก็อร่อยค่ะ เราจะใส่พวกผักชีผักอะไรก็ได้นะคะ แต่ในตู้เย็นเราไม่มีค่ะ ก็เลยใส่แค่กระเทียมนิดหน่อยแล้วก็หอมแดง วันนี้ฝนก็ตกนะคะ
ค่ะ
ชื่นฉ่ำเลยค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เช้ามาก็ไปปล่อยๆค่ะ ก็เริ่มหยุดตกแล้วนะอากาศแปรปรวนมากเลยค่ะ
อาคะ
เดี๋ยวก็จะร้อน เดี๋ยวก็จะฝนอะไรกันได้เวลาปรุงรสแล้วค่ะ
แน่
เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ตามไปด้วยผงนัวแล้วก็ซอส แล้วก็จะใช้ส้อมตีนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ใช้ช้อนมันตีไม่ถนัดไข่ให้แตกนะคะ
ตีไข่
เราก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบใส่ผงนัวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครชอบเพื่อทำให้อาหารนัวๆ ทำกับข้าวไม่เป็นก็ใส่เลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะทอดไข่เจียวกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่น้อยหรือว่าเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันอมน้ำมัน
แล้วมัน
ก็จะเทไข่เจียวลงไปนะคะ แล้วก็ร่อนให้ทั่วกระทะเลยค่ะ เราจะทอดทีละแผ่นสองแผ่นนะคะ ไม่ได้ทอดทีเดียวค่ะก็ชอบแบบกรอบๆนะคะ
แล้ว
เราเคยบอกหลายครั้งแล้วค่ะ ว่าทอดไข่เจียวกับเราต้องกรอบเท่านั้น แล้วก็พลิกไปพลิกมาค่ะ กรอบๆค่ะ แล้วก็จะใช้ตะแกรงกรองน้ำมันนะคะ มาตักใส่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ